โอ้ย เพิ่งตื่น morning morning เมื่อวานฝนตก เกิดวันนี้ก็จะไปเกิดอีกกับเพื่อน นะคะดู ตะกร้าสวยมากใหญ่มาก ตกใจคุณลุงคุณป้า ไปดูก่อนว่ามีอะไรข้างในเปิ้ลสิโท ตะกร้าใหญ่ๆพากัน หามาบอกว่า Produkt เห็นวิวีเป็น แกไปซื้อร้านไทยที่ ไหนเนาะที่หกดอกเขาบอกว่าจัดจัดให้เต็มตะกร้าเลยป้าดมีหอยใหญ่ มาม่า มีอะไรเยอะแยะ อุ้ยมีของกิน เอ้ามีหอดเบียร์สร้างมานี่โอ้ยเบียร์อะไรนี่ เยอะมากนี่วิจะจัดออก ป้าสิโทมีอะไรบ้างโอ้ยมีซอสพริก โอ้ ของขวัญอะไรคือโพดโพบักโมบักแตงแต่เนาะบัน มีทุกอย่างโอ้ยเขาจัดเนาะฝรั่งเนาะฝรั่ง ป้าฝรั่งมีวุ้นเส้น มีมาม่าโอ้ยมีทุกอย่างเลยบัดนี้ก็เยอะแถบัดนี้ เอา <laughs> จักเอาอะไรให้แกเนาะเฟ้นฝรั่งไปซื้ออุ้ยมีเสื้อกระทิงแดงด้วยไปแต่ยักหัวเธอเห็น โอ้ยของกินของใช้นี่เป็นอะไรยาหม่องเหรอ สมุนไพรวังพรมโอ้ย เห็นฝรั่งไปซื้อนี่ก็จับยัดให้เต็มตะกร้าเลยเนาะ ป๊าดของขวัญ วันเกิดมีทั้งขนม <laughs> ดูกำลังจะขนออกว่ามีอะไรเมื่อคืนนี่วุ่นวายเมื่อคืนไปทานร้านอาหารต่ออุ้ยมี เส้นผัดไทยด้วยปื้อวิจะเอาขนออกไป มีขนมชิปชิปมีสารพัดบานนี่ป้าสิโถ <laughs> ทำไมซื้อมาให้เยอะจังเลย แกไม่รู้เรื่องเหรอเนาะฝรั่งผัวเมียหามมาไหม หามมาโพดโพดตะกร้าใหญ่ ชอบตะกร้าโอ้ยมีอะไรโอเอชิอะไรนี่ โอ้ยก็คือเขาจัดอะไรให้แกก็เออแต่แบบพวกอย่างเงี้ยพวกผงพะแนงต้มข่าไก่นี่วิชาอยู่ จะมันเอียงมันคือมันยังมี โอ้ยจัดมาให้เต็มตะกร้าเลยเนาะ มีทั้งบงทั้งเบียร์บานนี้มันเป็นแต่อยากหัวแท้เนาะบานนี้ เอ้ย นะคะของขวัญของวีวีนี่โพดโพบักโมบักแตงเมื่อวานนี้เดี๋ยวกำลังจะเลื้อออกจัด จัดของเข้าที่ก่อน วันนี้จะไป กับเพื่อนๆค่ะ วันนี้จะไปทานอาหารร้าน ที่ขามนะคะ จัดบ้านก่อน จัดบ้าน จัดเอาของรื้อของออก ของขวัญโปรดุกจากไทยพะนะ ฝรั่งไปซื้อบน ดูไม่รู้อะไรเป็นอะไรบ้าง อันนี้ซีอิ๊วอะไรซอสขาวบ่อันนี้ชายอยู่ชอบ แต่ว่าเบียร์นี่ไหมไม่เป็นไร แกซื้อมาก็ไม่เป็นไร ก็ เอาไว้ใช้อย่างอื่นก็ได้แต่จะรื้อออกอันนี้คืออะไรนี่ โอ้ผง โอ้ยจะอะไร ก็เอาใส่ให้เนาะ สงสารสอง โอ้ยอันนี้สำเร็จ เอาอะไรก็ไม่รู้ ให้แก มาคนพากันหามมาให้ของขวัญว่าไปเหมาร้านไทยมาบ่สนุก ไม่ก็จะเอามาให้ Vivi มาสั่น ลุงกับป้าป้าดขนใส่เต็มตะกร้ามาเลยเพื่อน ของขวัญ ของขวัญ โปรดุกจากร้านไทยจากไทยแลนด์วาซาร้าน แกไปซื้อร้านไทย แกอยากมาทำให้เราเซอร์ไพรส์นั่นแหละเนาะก็เลยขนมาไม่เป็นไร วีจะขนออกเก็บก่อน เก็บวีจะเอาตะกร้าไปใส่ อย่างอื่นตะกร้าไปใส่ ดีนะ ชอบตะกร้าเป็นคนชอบอะไรที่เป็นตะกร้าไปปลูกต้นไม้เป็น กระถางใส่ต้นไม้ก็ได้ใส่ เสื้อผ้าก็ได้ว่าซานแกบอก นะคะอู้ยจะมาซื้ออะไรมาเต็ม ตะกร้าอยู่สองคนผัวเมียนั่นแหละ ของขวัญวันเกิดพนะพนะฝรั่งฝรั่งไปเหมาร้านไทยมั้ง <laughs> อุ้ยเดี๋ยววันนี้จะไปต่อนะช่วง เย็นๆเดี๋ยวจะดูไม่ได้ดูคลิปเจ้าปู่นะจะจะดูย้อนหลังให้